แต่แกไปที่เรือนจำธัญบุรี นะครับก็ได้ประสานงานกับทางท้องที่แล้วกับทางเรือนจำแล้วเขาก็ มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยนะครับก็เลยมีการปิดถนนข้างหน้า แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะ มีการจราจรตามปกตินะครับเราก็คงต้องขึ้นไปยืนบนฟุตบาทจนถึงวันที่สิบห้านี้นะครับ เสียดายนะครับเพจเชียร์ลุงตู่แชร์มานะครับลุงตู่ไปรับเสด็จที่ศาลหลักเมืองด้วย เราอยู่ไกลลุงตู่ไปนิดหนึ่ง วันนี้วันอังคารที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เป็นวันที่ห้าที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจยืนหยัดทำกิจกรรมยืนหยุดขังครั้งที่สาม เพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้ผู้ต้องขังทางการเมืองนะครับ ซึ่งมีอยู่จำนวนสิบเอ็ดราย คดีกำลังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนเก้ารายตัดสินแล้วแต่คดียังไม่ ถึงที่สุดสองรายนะครับ โดยในสิบเอ็ดรายมีสองรายนะครับประกาศอดอาหารประท้วง คือทานตะวันตัวตุลานนท์นะครับอดอาหารมาแล้วยี่สิบเอ็ดวัน และโสพลสุรฤทธิ์ธรรมลงอดอาหารมาแล้วหกวันทั้งคู่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับ สำหรับข่าวข่าวในวันนี้นะครับมีความวุ่นวายพอสมควรนะครับ ก็วันนี้ครบรอบสามปีนะครับที่สยามธีรวุฒิ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองและผู้ต้องหามหนึ่งหนึ่งสองจากการเล่นละครเวทีเจ้าสาวหมาป่า ถูกบังคับให้สูญหายนะครับตามไปอ่านเรื่องราวของเขาได้ใน เพจของศูนย์ทนายนะครับ วันนี้นะครับศาลอาญาตลิ่งชันพิพากษาคดีลำไย นำรถเครื่องเสียงไปชุมนุมม็อบสองพฤศจิกายนที่แยกท่าพระนะครับ เอ็ม อาร์ ที ท่าพระ ถูกศาลลงโทษปรับ ห้าพัน บาท จากการไม่แจ้งการชุมนุม และฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน แม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้จัดการชุมนุม และก็พรบชุมนุมจะไม่ได้ถูกใช้ในช่วง พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับก็เป็นที่น่า ทนายความส่ายหัวเลยครับตัดสินกันยังไง นะครับวันนี้ศาลอาญาเลื่อนฟังคำพิพากษาและสืบพยานคดี นะครับเป็นคดีส่วนแพ่งที่เรียกค่าเสียหายสิบล้านนะครับ ของแฮกเกอร์เว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญออกไป เป็นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน หกห้านะครับเวลา สิบสามนาฬิกาเนื่องจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ แจ้งว่าขอเวลาศึกษาคำให้การข้อเท็จจริงในส่วนแพ่งของจำเลยก่อน และวันนี้นะครับศาลอุทธรณ์ภาคสามพิพากษาคดีคาร์ม็อบชัยภูมิ ของหนึ่งสุภากรข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน นะครับสั่งจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สี่พัน บาทฐานใช้เครื่องเสียงปรับสองร้อยบาท ให้การรับสารภาพเหลือจำคุกสิบห้าวันนะครับ ปรับ สองพันหนึ่งร้อย บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญา ศาลเยาวชนนะครับให้เลื่อนนัดตรวจพยานหลักฐานคดีของนักกิจกรรมเยาวชนอายุสิบแปดปี บีมณัฐกรและเพชรธนกรซึ่งถูกฟ้องม หนึ่งหนึ่งสอง เหตุร่วมกิจกรรมใครๆก็ใส่ครอปท็อป ในนัดนี้นะครับศาลสั่งตัดพยานนักวิชาการของฝ่ายจำเลยออก แจงไม่รับฟังความเห็นคนนอกนะครับ จะวินิจฉัยตามข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง เมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกา ศูนย์ทนายได้รับแจ้งว่ามีการจับตัวประชาชนรายหนึ่ง ก่อนถูกส่งมาดำเนินคดีที่สภ.บางแก้วสมุทรปราการเป็นหมายจับคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เกี่ยวเนื่องกับโพสต์ในตลาดหลวง ขณะนี้พนักงานสอบสวนที่ดูแลกลับบ้านไปแล้วนะครับ ทำให้ผู้ถูกจับกุมต้องนอนโรงพักหนึ่งคืน ผู้แจ้งความคือประชาชนชื่ออุลาพรสุนทรพจน์ จากบันทึกจับกุมระบุว่า คดีนี้อยู่ภายใต้การจับกุมจากการอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงอีกเจ็ดราย มีหน่วยปฏิบัติการ สามหน่วยนะครับรวมสิบแปดรายสนที่กำลังกันเข้าจับกุมผู้ต้องหาหนึ่งรายนะครับ ศาลแพ่งรัชดานัดสืบพยานคดีที่อังคณาและอัญชนา สองผู้หญิงนักปกป้องสิทธิ์ยื่นฟ้องสำนักนายกรัฐมนตรีและกองทัพบกเป็นจำเลย ในความผิดฐานละเมิด กรณีมีหลักฐานทำให้เชื่อว่าสนับสนุนเว็บไซต์ ไอ โอ โจมตีการทำงานของทั้งคู่นะครับ สืบพยานวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด และวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ ก็สงสัยนะครับว่าโจทก์ต้องไปพูดที่ธรรมศาสตร์ด้วย จะแบ่งภาคไปยังไงนะครับ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับศูนย์ทนายได้รับแจ้งว่าโจเซฟ หนึ่งในจำเลยคดีสถานทูตเยอรมันถูกจับกุมตามหมายจับศาลอาญาธน ธนบุรีคดีม หนึ่งหนึ่งสอง จากกรณีการปราศัยในกิจกรรมฟื้นฝอยหาตะเข็บ สองร้อยสี่สิบ ปีใครฆ่าพระเจ้าตากเมื่อวันที่ หก เมษายนนะครับ ถูกนำตัวไปที่สน.บุปผาราม จนกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีทนายความได้พบโจเซฟ ซึ่งมีการควบคุมตัวไปที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับ และตำรวจสน.บุพารามได้มีการนำตัวโจเซฟไปขออำนาจศาลฝากขัง สุดท้ายนะครับศาลอนุญาตให้ประกันตัวโดยให้วางหลักทรัพย์ สองแสน บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์ กำหนดเงื่อนไขห้ามเสื่อมกระทำความเสื่อมเสียต่อสถาบันกษัตริย์ห้ามเข้าร่วมกิจกรรม ที่ก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองและห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร อีกรายหนึ่งนะครับคดีเดียวกัน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้เข้าจับกุมมิ้นนะครับ สาวนักกิจกรรมอีกหนึ่งรายนะครับตามหมายจับหนึ่งหนึ่งสองคดีเดียวกับโจเซฟ ตอนนี้ถูกนำตัวไปที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดภายใน สโมสรตำรวจนะครับทนายติดตามไปแล้วกำลังอยู่ในระหว่าง การขอประกันตัวนะครับ ก็ เราจะเห็นว่ามีการเร่งจับ คดีหนึ่งหนึ่งสองมากขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเคลื่อนไหวทั้งทั้งที่ นักกิจกรรมที่โดนข้อหานี้ก็ไม่ได้หนีหลบหายไปไหนแล้วก็ยังปรากฏตัวอยู่ในที่สาธารณะ อยู่ตลอดนะครับเราก็ขอเป็นกำลังใจต่อสู้กับทุกคนเคียงข้างไปนะครับ เชิญชวนทุกท่านหันหน้าเข้าหาเรือนจำ ป้ายเรือนจำคลองเปรมนะครับ ชูสามนิ้วขึ้นสุดแขน และเปล่งเสียงสี่คำแสดงเจตนารมณ์ของพวกเรานะครับ ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง สามครั้งพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
เราจะทำกิจกรรมที่นี่จน จนกระทั่งวันที่สิบห้านะครับแล้ววันที่สิบหก วันอาทิตย์ที่สิบหกเราก็จะกลับไปที่ หน้าที่ลานอากงนะครับหน้าศาลฎีกาเช่นเดิมขอบคุณทุกท่านนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ